สวัสดีค่ะ วันนี้ ในวันฝนพรำอากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ถ้าว่ามันมีความร้อนอยู่นะคะ มันก็เป็นอาการที่แบบร้อนอบอ้าวเนาะ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกอยากกินอะไรแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ เราก็เลยสั่ง เราก็เลยไปค้นดูข้อมูลไอศครีมว่าช่วงนี้ ไอศครีมยี่ห้อไหนมานะคะ ที่มันยังไม่เอา แล้วเราก็ไปเจอไอศครีมยี่ห้อหนึ่งที่ เหมือนนักศึกษาปริญญาโทอ่ะเขาทำเขาต้องทำโปรเจกต์ แล้วเขาก็เอาโปรเจกต์นี้ไปเข้าประกวด ปรากฏว่าได้รางวัลระดับโลกค่ะ รางวัลชนะ ชนะเลิศ ของโลกเลย นั่นก็คือไอศครีมยี่ห้อ Molly Ellie อันนี้เราแอบกินไปก่อนแล้วหนึ่งอันนี่ อื่นใดนั้นคือ รักแพคเกจจิ้งของนางอะดูดิ เห็นไหม เห็นไหม ใช่ไหมคะ มันมีความแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งอะขนาดก็เล็กๆ ขนาดขนาดขนาดเท่าเฉพาะตัวช่วงฝ่ามือ อันนี้ต่อต่อเอ่อคัพหนึ่งก็คือ แปดสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นว่าถ้าซื้อครบ หกรส เขาจะแถมให้บุคลากรทางการแพทย์ เขาจะเอาไอไอศครีมอีกสกู๊ปหนึ่งเนี่ยไปส่งให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ เราจำไม่ได้ว่าโรงพยาบาลอะไร แต่ว่าเราคนเดียวเราไม่สามารถจะกินหมด แล้วมันก็เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูง เนาะ ก็จริงๆ แปดสิบเก้า บาทก็คิดว่าเป็น เก้าสิบ เก้า หก ห้าสิบสี่ ห้าร้อยสี่สิบ อันนี้ อันนี้เราสั่งมาแค่สี่รสนะคะ นี่ ถ้า ถ้าสั่งหก หกรสชาติ มันจะมาเป็นกล่องแพ็กเกจจิ้งจะสวยมาก จะมีคำอธิบาย จะมีอวดรางวัลนู่นนี่นั่น แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาแค่ สี่รสชาตินะคะ เขาก็เลยจะมาเป็นถุงแบบนี้นะ เราแกะกินไปแล้วอันนึงนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวพร้อมๆกัน มีอีกสามรสนะคะ ที่เรายังไม่ได้ชิมเลย นี่ เดี๋ยวเราจะพูดกันเป็นรสๆไป อันนี้รสที่สองนะคะ raspberry อันนี้ macadamia nut น่ารักอะ่ะ แบบมีความแบบ มีความน่ารักฟรุ้งฟริ้งอะ่ะ เสียงดังหน่อยนะ แล้วก็อันนี้ lemon pie cheese นะคะ lemon cream cheese นะคะ เอารสที่เราเคยเคยชิมแล้วก่อน เราไปแบบเร็วๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปเนาะ อันแรกเป็น แมคคาเดเมีย เอ้ย โทษ rose pistachio เห็นเป็นกลับหัวไหมคะ rose pistachio อันนี้เราแอบเปิดกินไปละ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ข้นๆเลย เป็นแบบเนื้อถั่วเลยนะคะ อ่ะ ชิมดู ชิมดู ช้อนน่ารักเนาะ ช้อนก็เป็นไม้ สาเหตุที่ทำไมราคาสูงและทำไมชนะเลิศรางวัลระดับโลกนะคะ เพราะว่ามันเป็นไอศครีม plant based plant based ก็คืออาหารที่ ทำมาจากพืช ไอติมอันนี้คนแพ้นมวัวทานได้นะคะ คนแพ้นมวัวทานได้ แคลอรี่ต่ำ แล้วก็หวานน้อย เหมือนกินพิซซ่าชิโอเลยอะเอาจริง มัน นัว ไม่หวานมาก หวานหวานเค็มๆ คือรสชาติพิซซ่าชิโอเลย ใครที่เป็น พิซซ่าชิโอ lover นะคะ แนะนำ แบบกินอันนี้อยู่ ไม่ต้องกินถั่วอีกเลย มันจะมีความ มีความเม็ดถั่วนิดๆอ่ะ มีกิมมิคกิมมิคเออ หอมมัน แนะนำ ถ้าใครจะชิมไอติมมอลลี่เอลลี่นะคะ ต้องเอาอันนี้ ถ้าสายรักถั่วนะ เอาอันนี้ ต่อไปมาคั่น คั่นด้วยรสชาติผลไม้ raspberry cream cheese มี raspberry cream cheese กับ lemon cream cheese อันนี้เรา raspberry ก่อน อันนี้เราทานไปพร้อมกันนะคะ bowy ก็ยังไม่เคยทานรสนี้เหมือนกัน ว้าว สีสวย อืม หอม หอม raspberry พุ่งขึ้นมาเลย <coughs> เราจะดูว่า ครีมชีสกับ ราสเบอร์รี่ อันไหนมันเด่นกว่ากันนะคะ สวยสวยสวยสีสวย อืม อืม ตาสว่างเลยอะ คำแรกที่กินเข้าไปอะ ราสเบอร์รี่พุ่งปรี๊ดออกมาเลยแบบ กลิ่นแรงแล้วก็เหมือนจะเปรี้ยวพุ่ง ทีแรกแบบเหมือน เหมือนจะเปรี้ยวมาก พอจุดที่กำลังจะเปรี้ยวมากอะ ความ ความชีส ความครีม ความเค็มของชีสมันเข้ามาตัด พอดี จังหวะพอดี เก่งวะ คิดได้ยังไงวะ อร่อย ว้าบ จะหกไหม อืม มันเหมือนจะเปรี้ยวปี๊ดอะ เหมือน เหมือนจะเปรี้ยวราสเบอร์รี่พุ่ง แป๊บเดียวครีมชีสจะหอมตามมานะคะ อืม อร่อย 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 มอลลี่เอลี่ เท่า เท่าที่ทราบอะ มันมีสาขาอยู่ที่ชัวร์ๆเลยอะ คือเราซื้อที่สามย่านนะคะ เพราะว่าเราเป็นเซียนสามย่านเนาะ มีราชพฤกษ์ มีพระรามเก้า มีประมาณนี้ ที่อื่นเราไม่แน่ใจ น่ารักอะ น่ารักเนาะ แปดสิบเก้าบาทนะคะ แปดสิบเก้าบาท ก็ขนาดกำลังกิน ขนาดเหมือนไซส์ไอ ไอศครีมทั่วไปแหละ แต่ด้วยความที่ราคาสูง เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้นมวัวมาทำ เพราะฉะนั้นเวลาทานก็ท้องไม่อืด แล้วก็ ดีต่อสุขภาพนะคะ อือฮึ อัน อุ้ย สวย เฮ้ย อันนี้รส รสอะไรอ่ะ นี่ ดูดิ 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 อ่านไม่ออกอ่ะ วานิลาแมคคาเดเมียนะคะ มันมีอะไรอยู่ตรงข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าไม่กล้าอ่านอ่ะ อ่านไม่ถูก วานิลาแมคคาเดเมีย เฮ้ย สวยอ่ะ สวยงาม อันนี้ขออนุญาตเอาฟอยล์ออกแล้วกัน เพื่อที่ให้ทุกคนเห็นถึงความสวย ถึงความแมคคาเดเมีย แม่เจ้า จัดไปจ้า จัดไปจ้า อย่าไปสนใจ background ข้างหลังนะคะ อย่าไปสนใจ <laughs> ห้อง bowy ก็จะแบบมีความแบบ นิดหนึ่ง ของเยอะ ห้องเล็ก กินที่มันมีถั่วๆด้วย มันอร่อยนะ แต่บอกรสชาติยังไม่ถูกอ่ะ มันมีความเหมือน เหมือนเป็นน้ำตาลปนกับแมคคาเดเมีย กรอบๆ เหมือนทอดแบบคาราเมล แต่กลิ่นคาราเมลก็ไม่ได้ชัด แล้วตัวไอศครีมก็เหมือนหอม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 วานิลา เออ เป็นรสที่อธิบายยากอะ แต่อร่อยไหม อร่อย อร่อยมาก ดี แต่อธิบายไม่ได้อ่ะ อืม อธิบายไม่ได้อ่ะ มันเหมือนมัน มันหลากหลายอยู่ในคำเดียวอ่ะ มันทำให้จินตนาการเราแบบพุ่งพล่านฟุ้งเฟ้อมาก แต่อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย โอ้ แมคคาเดเมีย อร่อย รสสุดท้าย เรากลับมารสชาติที่มันสดชื่นสดชื่นอีกครั้ง พิสตาชิโอแล้ว ราสเบอร์รี่แล้ว แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ แมคคาเดเมียแล้ว ต่อไปรสสุดท้ายนะคะ เลมอนครีมชีส กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ ถ้ากินวันหนึ่ง คัพหนึ่งก็เกรงใจ ถึงแม้มันจะเป็นไอศครีมสุขภาพดี แต่ว่า เฮ้ย อันนี้สวยอีกแล้ว ฉีกออกเลย อันไหนสวยเราฉีกออกเลยนะคะ เลมอนครีมชีส สวยไหม อะไรมั่งเนี่ย มันจะต้องดี มันจะต้องเลิศ เสียวฟัน ต้องใช้อะไร เซนโซไลน์เหรอ อืม ว่าอันนี้อร่อย เอาชอบอันนี้ ตั้งแต่กินมานะ เอาส่วนตัวนะ เราชอบนี้ ราสเบอร์รี่ก็อร่อย แต่กลิ่นมันไม่ถูกจริตเราไง เลมอนเนี่ยมัน มัน มันแบบ มันหอมอะ อร่อยอะ มีความใส่ตุ้มหูไม่เหมือนกัน อืม อร่อย แล้วเหมือนกิน เหมือนกินเค้กเลมอนชีสอะ ในร้านอะ อารมณ์อย่างนั้นเลย จะเป็นไอติมเย็นๆ เหมือนเลย มีความชีส มีความเลมอน อร่อยอะ รสนี้ต้องหมดก่อนคนอื่นแน่เลยอะ อืม คำใหญ่ๆนะ อีกคำนึงนะ อร่อย อืม อร่อย จริงๆเราเป็นคนชอบกินถั่วพิสตาชิโอมากนะ แต่เรามีความรู้สึกว่า มันดีไปอ่ะ มันเหมือนมันไม่ได้กินไอติมอ่ะ มันเหมือนมันกินถั่ว กินถั่วเพียวๆแล้วเย็นๆอ่ะ อารมณ์มันอย่างนั้นอ่ะ ใครที่อยากกินไอศครีม แล้วก็ไม่อยากรู้สึกผิด กับสรีระรูปร่างของตัวเองนะคะ แนะนำนะคะ แนะนำเลย มอลลี่ มอลลี่ เอลลี่ search หาได้เลย ขึ้นเลย นะคะ ลอง search หาข้อมูลดูได้ รับรองเจอแน่นอน ไอศครีมรางวัลระดับโลกของนักศึกษาไทยของเรานั่นเอง จนสุดท้ายแล้วเขาก็เลย พอประกวดชนะเขาก็เลยมาทำเป็นธุรกิจไอศครีมนะคะ ก็ขายค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ มีให้ดูรีวิวเยอะแยะนะคะ ลองดูอร่อย อร่อยค่ะ แล้วก็ได้คุณภาพ ได้สุขภาพ ไม่ผิดมากเนาะ ไอ้ที่ผิดอะคืออย่างอื่นไง เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวไปหาอะไรที่ผิดๆกินก่อนในตู้เย็นมีของเยอะมากเลย บ๊ายบาย